สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเห็ดแต่ดำพ่อแม่พี่น้องจ้าพี่ เห็นบ่พี่นะ โอ้ย มามามื้อนี้ ออกจากครัวแล้วก็เข้าป่าจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟ้าวฟ้าวพายางบ่แม่นหยังดอกไอ้จิตเดี๋ยวเราอยู่ยาม เดี๋ยวเขาอุ๊ยผู้บ่าวเนี่ยเต็มป่าอยู่เด้อมื้อนี้เราอยู่ยามจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเขาเจ้าโทรมา เจ้าก็ต้องฟ้าวเอารถไปเพิ่น เวลาเครื่องมันมีปัญหา เขาก็โทรนำเรา เจ้าก็เลยต้องฟ้าว พุ่นน่ะเอ้ยผู้บ่าวเนี่ยเต็มป่าอยู่อุ้ยป่าติโถ อุ้ยอีกดอกหนึง โอ้ยมาจ้ะมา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  Enjoy Lifestyle in Denmark พามาหาเก็บเห็ดปุ้ย พุ่นน่ะปาดติโถ ปาด <laughs> ปาดมามื้อนี้คือสะใจคักแท้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย เป็นช่อเป็นช่ออยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะใจบ่บัดทีนี้ นึกว่าเพิ่นว่ายไปแล้ว ดีนะขึ้นมาเบิ่งมื้อนี้ เบิ่งได้นี่ เฮ้ย มันลอกคัก พุ่นน่ะดอกหนึง เบิ่งแหน่ เห็ดแต่ดำจ้ะ มามาเบิ่งดอกนี่คือต้นใหญ่แท้นี่ โอ้ยพุ่นน่ะ มันก็เป็นช่ออยู่จ้ะ พุ่นน่ะ โบ้ยสะอ่อนดอกเห็ดเด้มื้อนี้ มีบ่คะ ไปทางพุ่นดู อีหยังขาวๆทางพุ่นปาดพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะพุ่น พุ่นน่ะอู้ยพุ่นน่ะ ว้าย โชคดีแล้วค่ะวันนี้ งัดเอาค่ะ งัดสิคะ ว่าไงนี่พุ่นน่ะ ปาดติโถ โอ้โห ดอกบักใหญ่หนึ่ง ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ อู้มันเห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ก็เพราะเห็ดหนังไก่ มาเก็บทุกอย่าง โอ้พุ่นน่ะ ทางพุ่นน่ะบานอยู่ ใจเย็นนะจ๊ะ ใจเย็นๆช้าๆได้พาเล่มงาม ดอกใหญ่อีหลีมื้อนี้ ที่ทางที่ โอ้งัดไอ้ เห็ดแต่ดำตะกอนปาดโถมื้อนี้ ปาดโถ แล้วมาคักแท้มื้อนี้ พักค่อยๆ แล้วก็หักเกาะ อื้อหือ พี่ เห็ดน้ำหมากกะบานอยู่ว่าซั่น มามื้อนี้เห็นได้ชัดแจ๋วเลยจ้ะ เพราะว่าใบไม้เพิ่นเกิดน้ำตาลแล้ว เห็ดสีเห็ดก็ออกดำๆ แหน่จักหน่อย อื้อหือ พี่ เลิศบ่บัดนี้ โอ้ จะขาด จะขาด เลิศบ่ เลิศบ่ มื้อนี้ เอ้า อากาศเย็นแล้วเด้อจ้ะเด้อ รักษาสุขภาพร่างกายด้วย อากาศเย็นแล้ว เบิ่งทางพี้ ปวด งัดปานนี้สะใจจริงๆ โอ้โห โปดพุ้นนะ นี่ตัดขาก็สิเอาขาเพิ่นมาคืนป่าคือเก่าจ้ะ สิเฮาก็จะได้มีโอกาสเก็บเรื่อยๆ โอ้ย เสียงผู้บ่าว แตกสวดๆ อยู่ป่าฝั่งทางพุ้น พุ้นน่ะ ม่วนขนาด มาทางพี้แม่ เพิ่นเอิ้นใส่กัน โอ้ เบ้ย เก็บแป๊บเดียว มันดอกใหญ่จ้ะ มันก็เลยได้หลายเร็ว เห็ดหนังไก่ พุ้นน่ะ เลย เอา กิ่งไม้ อะ เกี่ยวไหมล่ะ เอ้า ขาด เพิ่นเปื่อยแล้วจ้ะ ปล่อยเพิ่น ไป โอ้ จิ้มชิมตา หาส่องเบิ่งเห็ดแตดำต่อจ้ะ ใบไม้ปิดอยู่พี้ โอ้ ขาด ขาดกะซ่าง ก็ให้มันเป็นเชื้อเป็นแนวต่อไป เห็ดน้ำหมากดอกนี้ปาดโธ่ จนว่าแตก ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะ โอ้ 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 กิ่งไม้ จ้ะ พุ้นน่ะ เบ้ย เห็ดหนังไก่พุ้นอีกดอกหนึ่ง พุ้น แม่จ้ะ ปาดติโธ่ พุ้นน่ะ กุกขานางงามข่อย อย่ามังพี่ไปเบิ่งดอกพุ้น อวบอ้วนอีหลี โอ้โห ปาดโธ่ เบิ่งแน่จ้ะ ต้นขาเพิ่นพุ้นนะ มา อย่ามาพี่ อย่าไปเบียดเบียนกัน ไปจ้ะ หาตัว อู้ ดอกใหญ่คัก เห็ดหนัง อีกดอกหนึ่ง พุ้น ขาเพิ่น สุดยอดเลย เห็ดหมากดอกอ่อนๆ นี่ เห็ดหน้าแลดอกนี่ <laughs> ป๊าดโธ่ พุ้นน่ะ โอ้ย ออกไป เมื่อต้นขาเรา สุดยอดอีหลี เห็ดหน้าแล อุ้ย ยอดเห็ดดำบัดเทื่อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มึงนี่ พุ้นน่ะ ปาดติโธ่ ปาดโธ่ เสียงผู้บ่าวแม่ ระวังเหยียบเล็บขบกันเด้อจ้าเด้อ ขี่ดีๆ เด้อ เห็ดดำขาเหลืองนี่สิเบิ่งยากจักหน่อยจ้ะ เพราะมันสีเดียวกับใบไม้เลยว่าซั่นเถาะ อุ้ย มันบ่นั่น ย่างวนไปวนมาก็ยังอยู่ข้างๆ กันนี่ นะ จนว่าเราสิไหว้พอแฮง นึกว่าเราสิบ่เกิดทางนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่าจนว่าพอแฮง เห็ดแต่ดำฝั่งทางนี้ มายามใดก็บ่เกิด มายามใดก็บ่เกิด ยามบ่มาเพิ่นลักเกิดเสียแล้วเบิ่งแน่นี่ ว่าพอแฮงสิไหว้ แม่ข่อยพุ้นน่ะ ว่าสิเฒ่าเบิดแล้ว อู้ จนว่าดอกสิแห้งหมดแล้ว พุ้นน่ะ อันนี้ได้อยู่ครึ่งหนึ่ง ไปตัดออกเอา นี่ไงนี่ โอ้โห อีเนาะ ยามข่อยมาเจ้าก็บ่เกิด ยามข่อยบ่มาเจ้าก็ลักเกิด เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่นี่พุ้น ทางนี้ ข้างล่างนี่ อุ้ย ดอกเกือบเหยียบหัวเพิ่น มันสีเดียวกับใบไม้เบิ่งแน่จ้ะ สีซีดเหลือเกิน สองดอก เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ แล้วก็แห้งดอกเห็ดนะ ม่วนคัก ว่าผู้สาวมื้อนั้น ป๊าดติโถ บ่ให้ปาดได้จั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง เบิ่ง เบิ่ง สามดอกนี่สุดยอดเลย สุดยอดเลยพุ้นน่ะ โอ้โห คือเลิศแท้ จนว่าปานเฒ่าถิ่มก็พอแฮง พุ้น อันพุ้นก็เฒ่าจ้ะ พุ้น แล้วเริ่มเปื่อยแล้ว ปล่อยแล้วเป็นเสือเป็นแนวต่อไป มีอีกบ่คะ เปื่อยถิ่มก็หลายแล้ว ไป หาต่อจ้ะ โอ้ย มึงเห็ดหน้าแหล่ดอกนี่ โอ้ย ต้นขาแล้วนี่ สุดยอดอีหลี เลิศอีหลีจ้ะ พุ้น หน้าขาเพิ่น โอ้ย มันหยังละกิ่งไม้ เบิ่งนี่จ้ะ พุ้น พุ้นน่ะ โอ้ย น่ะ โอ้ ขาดเคิ่ง <laughs> ขาดเลยจ้ะ สร้างเอาได้เท่าที่เอา นี่ว่าซะสิ พุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ ว่าเราสิแห้งแล้ว <laughs> สีแท้ นี่ เห็ดดำขาเหลืองจ้ะพุ้นน่ะ เอาขาด เป็นช่ออยู่ว่าที่นี่ ปานปลูกไว้ โอ้ย ป๊าด เคยเห็นบ่นี่ ดอกยักษ์ใหญ่ <laughs> ดอกยักษ์ใหญ่คักจ้ะ โอ้ เขาพุ้นน่ะ เขาป่ามื้อนี้บ่เสียเที่ยวเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะมันสะใจอีหลีจ้ะ น่ะ สะใจไหม สะใจไหม พางัดแต่ดอกใหญ่ๆ มื้อนี้ น่ะ พี่ พุ้นน่ะ ขาแล้วน่ะ โอ้ เป็นทางพุ้น ใจเย็น ใจเย็น พี่ ทางนี้ก็เป็นช่ออยู่พี่ สุดยอดบ่ งัดขึ้นมาเป็นช่อเป็นช่อเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิขึ้นมาหยังดอกขา เดี๋ยวก่อน กุมนี่ก่อนซะ นี่มันขาดลงสิโลด ขา ดอกนั่นดอกใหญ่นั่นน่ะ จะดอกใหญ่นั่นน่ะพุ้น ช่อพุ้นน่ะ โอ้โห เอาขาด ขาดหลุดนะ ขาจังสิบ่ได้ติดขึ้นมานำ เป็นช่อเป็นช่อเห็นได้ชัด พุ้นน่ะ โอ้ย สะใจอีหลี มันเป็นช่อขึ้นมาเลยจ้ะ ใหม่ๆ ก็อยากมานำเถาะ พุ้น ทางพุ้น พุ้น เห็นอยู่สองสามดอก ดอกใหญ่ๆ จ้ะ มา ลุยป่าตัว พุ้นน่ะ โอ้โห ใส่ละ นั่งไกลๆ น่ะเห็นอยู่ ยามมาใกล้ๆ แล้วบ่อยากเห็น เป็นสุดยอดเลยกกขาแล้วนี่ อุ้ย ค่ะ กรอบคัก หักเปาะไปหนึ่ง ใส่แล้ว มาใกล้บ่เห็นตาลายจ้ะ อุ้ย งัดแป๊บเดียวเคิ่งกระบุงใหญ่จ้ะพี่ โอ้ย กลุ่มอยู่พี่จนว่ากรอบคักหลายจนว่าหัก ดอกกำลังสวยเบิ่ง ทางพี่นี่ นี่ดอกหนึ่ง บ้านนี้เห็ดแหนม เห็ดดำขาเหลืองอยู่จ้ะปีนี้ มีตะแกง ตะแกง ตะแกงหลาย แล้วก็แพ็คใส่ช่องฟรีซไว้ ไปฝากทางเมืองไทย ปีนี้เห็ดบ่หลาย พ่อกำการเห็ด โอ้โห เสีย นี่ไง ดอกนี่ดอกใหญ่นี่ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้น โอ้ย พุ้นน่ะ ทางพุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้องค่อยๆ เบิ่งเนี่ยมันจั่งเห็นนี่ เพราะฉะนั้นแล้วบ่ได้กิน มันสีเดียวกับใบไม้นะจ๊ะเนาะ พุ้นน่ะจ้ะ พุ้น ทางพุ้น ไปไป พี่จ้ะ นี่ไง ดอกบักใหญ่นึงนี่ โอ้ ขาด ขาด หัวปะหนึ่ง ทางพี่จ้ะ ไปไหม มา มันชอบพี่ดูพี่ ช่อนี่ โอ้ย กรอบหมด ขาพุ้นน่ะ ดอกใหญ่เต็ม กำลังเป็นสาวเต็มตัว แข้งก็บ่ได้หัก กรอบ สะออนขาลาว ป๊าด พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้น เห็ดแตดำ พุ้น พุ้น จนว่าเปื่อย สิเปื่อยถิ่มก็มีพุ้น พุ้นน่ะ ดำๆ เป็นกระจุกกระจุกอยู่พุ้นจ้ะ พี่ เบิ่งนี่ โอ้ จนว่าเกือบเหยียบอะ เอ้า กิ่งไม้ก็ได้ โอ้ จนว่าเหยียบอีแม่ข่อย เหยียบเห็ด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ใบไม้เจ้าบ่เห็น โอ้ย ใบไม้ก็ได้ แม่นจ้ะ เห็นว่าแน่นี่ เดี๋ยวสิเบิ่งโทรศัพท์อยู่ ว่าจักไอ้ที่โทรมาบ่โทรมา เบิ่งเถิดพุ้นน่ะ โทรศัพท์มันก็บ่เป็นใจเด้ ถ้าคนโทรออกโทรเข้าก็บ่ได้ยินเด้ มึงเนี่ย เป็นหยังแน่นี่ เละตุ้มเปะใบมงใบไม้ มาเปะ โอ้ย เป็นช่อๆ อยู่บัดทีนี้พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ จนว่าพอแห้ง จนว่าสิเกือบเปื่อยเบิ่งแน่พุ้นน่ะ ตุนก็มาเฮ็ด เฮ็ดไต่ ขวยไต่ขาเห็ด ดันขาเห็ดขึ้นมา ตัวตุนป่า กดไปเจ้า ดอกนี้ จนว่าเปื่อยพอแห้ง เอาแมงมุมเนี่ย มีงานจ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ อยู่พุ้นน่ะ โอ้ เป็นเลือดคัก อ่ะ ลากพี่ พี่ทางพี่ พุ้นน่ะ อยู่ใต้ โอ้โห อยู่ใต้ใบไม้พุ้น เอา เอา ที่จริงอยู่ใต้ใบไม้นี่ ตรงนี้นี่จ้ะ พุ้นน่ะ งัดขึ้นมา บ่แม่นว่าน้อยๆ ได้ดอกเพิ่นนี่ ดอกใหญ่อยู่เด้จ้ะ พุ้นน่ะ เอาไว้ พุ้นน่ะ <laughs> จกเพลินเลยค่ะ งัดไปค่ะ พุ้นน่ะ ขาดขวกบัดหนึ่ง อันนั้นเปื่อยแล้วจ้ะ ดอกนี้ อ๋อ เกี่ยวไหม ดอกนี้เป็นไง <laughs> ยังเห็นเพิ่นอยู่เด้ล่ะ เดี๋ยวสิแอบไปปานใด ข้อยก็เห็นแม่มันเหยียบเห็ดบัดนี้ อยู่ใต้ใบไม้มันบ่เห็นจ้ะ ถอยมาหัวเตลิดเนาะ โอ้ ลง ขาด โอ้ จะเป็นของสะใจซะมื้อนี้ จะแม่นข่อยงัดสะใจซะ เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้ เวลาฝนตกใส่มาเพิ่นก็สิเปื่อยซั่นแหล้ว นะ นี่จ้ะ นี่จนว่าลาวสิแห้งคักแล้ว นี่ พุ้นน่ะ จั่งซี้ล่ะก็สิเหยียบเพิ่นน่ะ ถอยเหยียบเพิ่นจนหัวแตกหัวแฉะ <laughs> จั่งซี้แล้ว แต่ละดอกขอบอกว่าสะใจ ทางพี้ ทางพี้ก็มันเอามาอยู่ โอ้ ขาด เบิ่งยาวๆ ไปเลยจ้ะ คลิปนี้พาจก จกไปเลย จกให้สะใจไปเลย แอบซ่อนอยู่ใต้ใบไม้นี่เพียบ บ่เห็นก็เหยียบหัว แม่นี่ ปาด พุ้นน่ะ นึกว่าดอกเดียว สามดอก ว่าดอกเดียวสามดอกเดียว หันมาเก็บทางข้างหลังนี่ก่อนจ้ะ พี่ ทางพี่นี่บ้านนี่เก็บอยู่พี่ ดำๆ พี่ พุ้นน่ะ เลิศขนาด ไปหาเบิ่งต่อจ้ะ